พบกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy นะครับ รับดอกเบี้ยสูงได้ทุกวันง่ายๆแบบ Easy โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ยอดฝากนะครับ ได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ตั้งแต่บาทแรกนะครับ จน สอง ล้านบาทนะครับ ฝากถอนโอนจ่ายได้ทุกวันและง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน scb easy นะครับ ได้รับดอกเบี้ยนะครับมากกว่าเดิมและยอดเงินฝากนะครับ ตั้งแต่บาทแรกจนถึง สอง ล้านบาทนะครับ แล้วก็ง่ายสะดวกนะผ่านแอปพลิเคชัน เปิดบัญชีง่ายๆนะครับ ผ่าน scb easy หรือที่ธนาคารทุกสาขานะครับสำหรับยอดเงินฝากตั้งแต่ สอง ล้านบาทนะถึง สาม ล้านบาทนะครับจะรับดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะส่วนยอดเงินฝากที่ต่ำกว่านั้นนะครับต่ำกว่า สอง ล้านบาทได้รับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ รายละเอียดนะครับบัญชีเงินฝาก Easy เนี่ยเป็นบัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากก็คือนะครับคุณสามารถเปิดผ่านแอปได้ง่ายๆนะครับแล้วมันก็ดูผ่านแอปนั่นแหละนะครับมันอยู่ในแอป Statement ก็ผ่านอีเมลนะครับอาจจะดูในแอปหรือส่งมาทางอีเมลทุกเดือนก็ได้นะครับคือไม่ต้องไปเปิดสมุดนะไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับจำนวนเงินฝากนะครับจำนวนเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน สอง ล้านบาทจะได้รับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจำนวนเงินฝากส่วนที่เกิน สอง ล้านแต่ไม่เกิน สาม ล้านบาทจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินฝากที่เกิน สาม ล้านขึ้นไปนะครับได้ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สะดวกง่ายๆเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาทถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับไทยพาณิชย์ด้วย scb easy App ได้ง่ายๆแถมโอนสะดวกผ่าน scb easy App นะครับไม่ต้องพกสมุดให้ยุ่งยากเพราะเป็นบัญชีแบบ e-passbook นะครับไม่ต้องพกสมุดบัญชีแต่อย่างใดนะครับระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งนะครับทุกวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนและ ยี่สิบห้า ธันวาคมโดยลูกค้าบุคคลธรรมดาธนาคารจะทำการหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์ที่ได้รับรวมทุกธนาคารเกิน สองหมื่น บาทนะครับต่อปีและเป็นไปตามนะครับและหรือไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากตามที่กรมสรรพากรกำหนดสำหรับลูกค้านิติบุคคลธนาคารจะทำการหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประเภทนิติบุคคลนั่นเองเงื่อนไขหลักก็ง่ายๆเลยผู้ฝากต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สอง นะครับต้องเปิดบัญชีในนามบุคคลเดียวเท่านั้นโดยจำกัด หนึ่ง ท่านเปิดได้ หนึ่ง บัญชี สาม ลูกค้าจะต้องเป็นผู้ใช้บริการ scb Easy Application นะครับหรือ scb Easy Net นะครับกับธนาคารตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดกรณีลูกค้าไม่เคยสมัครใช้บริการดังกล่าวต้องสมัครใช้บริการในวันที่เปิดบัญชีด้วยนะครับกรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับ e-passbook ลูกค้าจะต้องมีอีเมล address มาด้วยนะวันที่เปิดบัญชีนะครับเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือนนะครับ หรือและและรับ e-statement นะครับ และลูกค้าจะต้องได้รับเอกสารใบรับรองการเปิดบัญชีมอบให้ลูกค้าแทนสมุดคู่ฝากนั่นเอง เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ เรามาดูกัน หนึ่ง สามารถฝากถอนโอนได้ตลอดเวลาไม่จำกัดจำนวนครั้ง สอง สามารถทำรายการเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ผ่านช่องทางได้ดังต่อไปนี้ ผ่านช่องทางสาขาของธนาคารนะครับ ให้บริการเฉพาะการฝากเงินสดและฝากเช็ค ให้บริการปิดบัญชีเฉพาะบัญชีที่เปิดผ่านสาขาธนาคารเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ทำรายการถอนเงินและโอนเงิน ต่อมานะครับ เครื่องบริการเงินด่วนหรือ ซี ดี เอ็ม หรือ เอ ที เอ็ม เนี่ยนะครับ หรือเครื่อง วี ที เอ็ม นะทำรายการถอนเงินสดได้นะครับ เครื่องรับฝากเงินสดอัตโนมัติ ซี ดี เอ็ม และฝากฝากถอนเงินสดอัตโนมัติทำรายการฝากเงินสดนะครับ กรณีถอนเงินสดถอนได้โดยใช้บริการนะครับ Cardless เอ ที เอ็ม นะครับ บริการเบิกถอนเงินสดโดยไม่ใช้บัตรเงินสดนะครับทำรายการถอนเงินสดทำได้เฉพาะตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารเท่านั้น scb Easy Application หรือ scb Easy Net นะครับทำรายการโอนเงินจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ไปยังบัญชีอื่นได้และมีค่าธรรมเนียมตามประกาศของธนาคาร ให้บริการปิดบัญชีเฉพาะบัญชีที่เปิดผ่าน scb Easy Application หรือ scb Easy Net เท่านั้น ไม่มีการ กำหนดการดำรงเงินฝากขั้นต่ำ เงื่อนไขการหักภาษีและยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากเป็นไปตามที่กรมสรรพากรนะครับกำหนดเอาไว้นะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขไม่มีนะครับ ค่ารักษาบัญชีคิดค่าธรรมเนียมนะครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเมื่อไม่เคลื่อนไหวบัญชีติดต่อกัน สิบสอง เดือน และมียอดเงินคงเหลือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองพัน บาท การต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากบัญชีนี้เป็นบัญชีฝากออมทรัพย์เผื่อเรียก ไม่มีกำหนดระยะเวลาการฝากมันไม่ใช่ฝากประจำนะครับ เพราะนั้นคุณก็ต่อได้เลยนะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์บริการลูกค้า ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับ เจ็ด เจ็ด ตัวนั่นเองนะ สาขาของธนาคารทั่วประเทศ ข้อควรระวังการปิดบัญชีภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่เปิดบัญชีค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาทต่อบัญชีนะ แล้วก็มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอื่นๆ เช่นเดียวกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ปกติ เช่นค่าธรรมเนียมการฝากเงินข้ามเขตสำนักงานหักบัญชีทำธุรกรรมต่างธนาคาร ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท scb ดอท โค ดอท ที เอช นะครับ หัวข้ออัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม กรณีบัญชีเงินฝากมียอดคงเหลือ ศูนย์ บาทนะครับ และไม่เคลื่อนไหวเกินกว่า สิบสอง เดือนติดต่อกันธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีของท่านทันทีนะครับ กรณีเปิดบัญชีผ่านระบบนะครับ iOnboard นะครับ เครื่อง iPad ที่สาขาของธนาคาร ธนาคารจะจัดส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล ตามที่ท่านได้แจ้งข้อมูลไว้กับธนาคาร โดยจะแนบลิงก์นะครับ เงื่อนไขการบริการ และเอกสารข้อมูลสำหรับสำคัญนะครับของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งนโยบายความปลอดภัยส่วนตัวและการ เพิ่มเพื่อนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ at scb Connect นั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการนะครับขั้นตอนหลักในการเปิดบัญชีเงินฝากแบบง่ายๆ และปลอดภัยนะครับ ผ่าน scb Easy App กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้ทันสมัยและใครๆก็ใช้แอปพลิเคชัน เพราะนั้นเปิดผ่านแอปโหลดเลยหนึ่งนะครับ เปิดบัญชีเงินฝากผ่านเมนูธุรกรรมของฉันนะครับสอง เลือกเมนูเปิดบัญชีเงินฝากนะคลิกเข้าไปเลยสามนะครับ แสดงเงื่อนไขการเปิดบัญชีแล้วนะครับ อ่านข้อมูลและกดเริ่มต้นนะครับสี่ ไปยังหน้าเลือกบัญชีออมทรัพย์นะครับ เลือกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy เลยนะครับห้านะครับ ระบุเลขบัตรประจำตัว สิบสอง หลักและกดถัดไปนะหลังนะ หลังบัตรประจำตัว สิบสอง หลัก เลขระบุข้างหลังนะครับหก ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของคุณและยืนยันนะครับเจ็ด เลือกหมายเลข โอ ที พี นะครับ เพื่อรับรหัส โอ ที พี แปด ระบบจะยืนยันทำรายการสำเร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเอง เรียกว่าง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว แล้วก็คุณก็ฝากออมไปได้เลยนะครับ คือส่วนตัวผมใช้อยู่นะ ก็สะดวกง่ายๆจริงๆด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยพาณิชย์มาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และกลับมาพบกันนะครับในคลิปต่อต่อไปนะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย